ดูทีไรขนลุกทุกทีกันนภัทรย้อนความปังขอบคุณกำลังใจที่เติบโตมาด้วยกัน ครบรอบ 15 ปีเดอะสตาร์คนที่ 6 ของประเทศไทยสุดปลื้มและภูมิใจ บอกเลยว่าเผลอแป๊บๆเดินทางมาถึง 15 ปีกันแล้ว สำหรับเส้นทางสายนักร้องสายนักแสดงของหนุ่มหล่อกันนภัทรอินใจเอื้อ ล่าสุดเจ้าตัวสุดปลื้มเกินบรรยาย ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มกันนภัทรไปเมื่อค่ำคืนวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก็ตรงกับวันครบรอบวันรับรางวัลเดอะสตาร์พอดี โดยหนุ่มกันนภัทรได้เผยคลิปบรรยากาศการประกาศรับรางวัล ซึ่งเจ้าตัวยืนอยู่คู่กับหมอฤทธิ์เดอะสตาร์ โดยระบุข้อความว่า 15 ปีแล้วใช่ครับ ผมคือเดอะสตาร์คนที่ 6 ดูทีไรขนลุกทุกทีไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมด ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผม ขอบคุณที่เติบโตมาด้วยกัน และเราจะแก่ไปด้วยกัน ไปกันต่อนะครับ พร้อมติดแฮชแท็ก 15 ปีกันนภัทร Anniversary เรียกว่าค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ คอมเมนต์กันเนืองแน่นกับโพสต์ดังกล่าวของหนุ่มกันนภัทร บางก็บอกไวมาก เก่งมากจ้า 15 ปีไม่ง่ายเลยนะ เก่งสมกับตำแหน่งทีเดียว และทุกวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้คุณภาพที่สุด บางก็บอกก้าวต่อไปสู่ปีที่ 16 ยังคอย support เป็นกำลังใจเสมอ เชียร์สุดใจเลยค่ะ บางก็บอกว่าดีใจนะที่ได้เจอกัน ฟังเพลงเพราะจากผู้ชายคนนี้แล้วมีความสุขทุกครั้ง ขอให้เป็นดวงดาวที่ส่องแสงเจิดจรัสแบบนี้ตราบนานเท่านาน และจะเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนในทุกผลงานต่อค่ะ เดอะสตาร์รุ่นนี้ดังที่สุด เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นล่ะค่ะ คอมเมนต์กันสนั่นกับโพสต์ของหนุ่มกันนภัทรที่เจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตความปัง ย้อนความปังเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ที่เจ้าตัวได้รับรางวัลเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ และเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหนุ่มหล่อกันนภัทรที่เจ้าตัวสุดปลื้มปิ่มเกินบรรยายจริงๆ ที่ได้รับรางวัลเดอะสตาร์ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ